สวัสดีครับมาวินเชียงกงครับผมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม วันนี้ก็มีรถบัสสันคืบ 10 เมตรเข้าใหม่อีก1คันนะครับผม คือต้องบอกไว้ก่อนนะครับซื้อมาแพ็คคู่นะครับเห็นไหมอีกคันหนึ่งอยู่ด้านหลังครับผม ซื้อมาเป็นแพ็คคู่นะครับเจ้าของเดียวกันนะครับนี่ สลับพงซื้อมาจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับ สองคันนี้ซื้อมาแพ็คคู่นะครับลองมาลุ้นดูนะครับว่า ตอนซื้อมาเป็นแพ็คคู่แล้วตอนขายจะเป็นแพ็คคู่ไหมอย่างนี้นะครับผม เคยมีนะครับรถที่ซื้อมาจากอุบลซื้อมาแพ็คคู่ก็ขายไปเจ้าเดียวเป็นแพ็คคู่นะครับผมแต่ว่าผมจะทำเป็น2คลิปนะครับคลิปละคันนะครับ เดี๋ยวดูคันนี้ก่อนนะครับผม เอกสารชุดโอนเรียบร้อยนะครับ ทะเบียนยังไม่ขาดแต่ว่าตอนนี้เราแจ้งเลิกใช้รถตามม.79ถอนออกจากเส้นทางเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ปกติทะเบียนก็ไม่ขาดละแต่ว่าตอนนี้แจ้งถอดป้ายแจ้งม.79เป็นที่เรียบร้อยครับผม ช่วงนี้ผมไม่ได้ค่อยออกนอกสถานที่นะครับเพราะว่า เลี้ยงหลานน้อยครับ2คน <laughs> เฝ้าร้านเลี้ยงหลานน้อย2คนนานๆทีได้ออกพักนี้จะให้น้องชายช่องสีบุญเรืองอะไหล่ยนต์ออกนอกพื้นที่บ่อยนะครับ เดี๋ยว FC จะได้สงสัยว่าเอ๊ะทำไมช่องมาวินเซียงกงไม่ได้ค่อยออกนอกพื้นที่สักทีมีแต่รีวิวอยู่ร้าน ก็รีวิวอยู่ร้านก็ กราบขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะครับผม <laughs> รบกวนดูคลิปให้จบหน่อยนะครับ นานๆทีถึงจะได้ออกครับแต่ว่าพักนี้ไม่ค่อยได้ออกครับผม มาแล้วอีกคันหนึ่งมาแล้วแต่ว่าผมจะรีวิวเป็น2คลิปคลิปละคันนะครับ เอาคันนี้ก่อนครับผมเดี๋ยวผม เดินดูรอบคันนะครับ รถคันนี้เป็น รถสายวิ่งศรีสะเกษกันทรลักษณ์นะครับเห็นไหมเนี่ย ศรีสะเกษกันทรลักษณ์จำกัด นะครับเป็น บริษัทเดินรถครับผม จอดนี้แหละเดี๋ยวรีวิวคันนี้ก่อน ตีท้ายสวยมาด้วยนะครับ ตีท้ายสวยด้วยแล้วก็ข้างสวยด้วยครับคันนี้ เอกสารชุดโอนเรียบร้อยนะครับ อย่างสวยเลยสภาพอย่างสวยแล้วครับคันนี้ ฟิลิปดับขนาดไหนก่อน หน้าก็ตีสวยครับ โอเคหลังจากเราดูรอบคันแล้วตามสเต็ปเดิมครับผม รถขับได้วิ่งได้นะครับใช้งานได้ปกตินะครับรถใช้งานทุกวันนะครับผมรถใช้งานทุกวัน คันนี้เป็นรถบัสพัดลมคันนั้นเป็นรถแอร์นะครับ มีประตูขึ้นลงหน้าหลัง สองทางนะครับผมด้านหน้าอยู่หน้าล้อหน้า ด้านหลังอยู่หลังล้อหลังครับผม เดี๋ยวดูภายในก่อนก็แล้วกันครับผม ข้างบนโอ้มีจอแบนให้ด้วยครับ เครื่องเสียง เป็นตู้ลำโพง มีพัดลมทั้งหมดอยู่1ตัว2ตัว3ตัว4ตัว5ตัว นะครับ แต่ต้องดูก่อนว่าคนขับมีหรือเปล่าครับ เป็นเบาะ22นะครับเบาะ22นั่งได้ก็จะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34แล้วก็รวมด้านหลังด้วยนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับผมมีกันเปื้อนให้ด้วย มีโซฟาด้วย ก็น่าจะนั่งได้นะครับผมตรงนี้ก็จะประมาณ 5-6 คนได้นะครับ32 34 35 36 37 38นั่งได้นะครับผม แต่ว่าเครื่องเสียงดังหรือเปล่าครับผมยัง ไม่รู้ ก็ต้องโทรถามน้องก่อนนะครับผม พักนี้มีแต่น้องชายสีบุญเรืองออกนอกพื้นที่ครับผม เลี้ยงหลานน้อยอยู่2 คน <laughs> นี่ครับประตูหลังนะครับเนี่ย เป็นพื้นไม้นะครับ คัน10 เมตรได้เป็นรถบัสพัดลมชั้นคืบครับ มาดูห้องโซเฟอร์เป็นเครื่องหน้านะครับผมเป็นเครื่องหน้าใช่ไหม ต้องเปิดดูเครื่องตรงไหน เด้อรถพัดลมห้องนี่เครื่องเสียงดังว่า10 เมตรเนี่ยเอามาจากศรีสะเกษเนี่ย อ๋อเครื่องเสียงดังกันวะ อ๋อเครื่องเสียงดังใช้งานได้ปกติ แล้วก็ รถบัสแอร์ขั้นนั้นเนี่ย แอร์เย็นวะ แอร์เย็นนั่นวะ แอร์เย็น แอร์เย็นเครื่องเสียงได้เนาะ โอเคทั้งสองคันนะครับผม ครับผมโทรถามสีบุญเรืองเรียบร้อยครับผม คือ เครื่องเสียงทำงานได้ปกติครับผม โอ้พัดลม มีของคนขับด้วยตัวหนึ่งครับอันนี้ระบบเครื่องเสียง คือถ้ามายังไงเราจะขายไปแบบนั้นนะครับ มีจอเล็กด้วย เราจะไม่ถอดนะครับยกเว้นลูกค้าจะถอดออกก่อนเรานะครับถ้ามาอยู่ที่เราแล้วเข้ามือเราแล้วเราจะไม่ถอดนะครับ เราจะให้ทีมงานเรามาเปิดดูเครื่องก่อนนะครับ ฟิลิปฟิลิป ฟิลิปฟิลิป ฟิลิป เปิดช่องเก็บของตรงนี้ก่อนแล้วอ๋ออันนี้เป็นช่องอะไร <coughs> เปิดให้ลูกค้าดู อันนี้เป็นช่องแบตเตอรี่นะครับช่องนั้นเป็นช่องเก็บของหรือเปล่าเปิดดู ประตูหลังเป็นประตูลมบ่ คันนี้ เป็นระบบประตูลมมันวะ อ๋อข้างหน้าก็เป็นประตูลมบ่ อ๋อรถคันนี้เป็นระบบประตูลมนะครับเป็นช่องเก็บของนะครับ เป็นเฟืองท้ายเป็นเฟืองท้ายแห้ง ลองก้มดูหน่อย ฟิลิปลองดูหน่อยว่ามีหม้อลมเบรกไหม ถ้ามีหม้อลมเบรกแสดงว่าเป็นเบรกแห้ง มีหม้อลมไหม ไม่มีหม้อลมก็แสดงว่าเป็นเบรกน้ำมันนะครับผมดูหน้าก่อน หน้าเป็นเบรกอะไรเปิดเครื่องไว้เลยนะ หน้ามีหม้อลมไหมอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนตรงคอดุมหน้ามันมีไหม ไม่มีหม้อลมใช่ไหมก็สรุปว่าหน้าหลังเป็นเบรกน้ำมันนะครับผมเปิดเครื่องไว้เลย เปิดเครื่อง เฟืองท้ายเป็นของนิสสันยูดีนะครับน็อตขันล้อ8ตัวแล้วก็น็อตขันเพลาข้าง8ตัวนะครับผมใช้เป็นยางพันขอบ20ครับสภาพยางหลังด้านซ้ายพอใช้ได้นะครับ คู่หลังด้านซ้ายพอใช้ได้ครับ เป็นยางเรเดียนนะครับโอ้โทษทีครับผมเป็นยางผ้าใบกระทะคิวครับ เอาช่องเก็บของด้านท้ายก็มีครับผม โอ้ไฟท้ายเนี่ยตีสวยมากเลยครับไฟท้ายตีได้สวย FC ท่านใดเคยนั่งนะครับผมรบกวนเม้นเข้ามาเล่นด้วยกันนะครับรถ วิ่งเส้นทางศรีสะเกษกันทรลักษณ์นะครับผม ตรงนี้ก็เป็นช่องเก็บของเหมือนกันนะครับ สีสันอย่างสวยเลยครับสีส้มคาดขาวครับ มาดูสภาพยางหลังด้านขวาครับผม ใช้เป็นยางพันขอบ20นะครับ สภาพยางก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับผม อันนี้ก็น่าจะช่องเก็บของหรือเปล่าครับ อันนี้ก็ช่องเก็บของอีกช่องหนึ่งนะครับโอ้ไม่ใช่ครับผมช่องนี้เป็นช่องถังน้ำมันครับ ฝั่งด้านขวานะครับน้ำมันอยู่ฝั่งด้านขวาถังน้ำมันช่องนี้ อีกช่องนี้เป็น เอา อ๋อช่องนี้เป็นเบรกทิฟฟี่นะครับผมเป็นเบรกทิฟฟี่ คันนี้เป็นเครื่องหน้าครับ ช่องนี้เป็นถังน้ำมัน ระบบเบรกทิฟฟี่พวงมาลัย power นะครับ หน้าก็เป็นคานหน้าของนิสสันนะครับ หน้านี้ ลายยางเป็นของเรเดียนนะครับแต่ว่าไม่ใช่ยางเรเดียนแท้นะครับเป็นยางพันขอบ20เพราะว่า มีคิ้วก็ต้องมียางในนะครับผมแต่ว่าเป็นลายเรเดียนนะครับ ลายเรเดียนเป็นยี่ห้อบิตโตนด้วยสภาพยางสวยด้วยครับยางหน้าด้านขวานะครับ เป็นเบรกน้ำมันนะครับคันหน้าเดี๋ยวดูสภาพยาง หน้าด้านซ้ายครับผม หน้าซ้ายก็สภาพยาง พันขอบ20ครับสภาพยางสวยครับ เดี๋ยวมาดูรถคันนี้ยี่ห้ออะไรนะครับผม เลขคัสซีมัน โอ้333ยี่ห้ออะไรเนาะนี่ มันต้องดูหน้าเล่มนะครับเพราะว่าหน้าเล่มติดรถน้องชายสีบุญเรืองไปอยู่นะครับแต่ว่าเลขโค้ดคัสซีมันขึ้นต้นด้วยเลข3แล้วก็ขีด002นะครับ ยี่ห้อยังไม่แน่ใจครับต้องดูหน้าเล่ม เดี๋ยวดูเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่อง ฮิโน่6สูบนะครับผม HO 7C 185 แรงม้า มีแต่ไหม โอ้ มีระบบลมไหมเนี่ย ไม่มี เป็นเครื่อง6สูบนะครับผม HO 7C 185 แรงม้านะครับผม6สูบ โอ้ เร่ง โอเค เครื่องดีครับ เป็นเครื่องปั๊มลม ตัวนี้เป็น7C ก็ 7D ได้ เดี๋ยวต้องโทรถาม สีเร็วครับ เพื่อความสบาย เอากันสดๆเลยนะครับผมรีวิวดิบๆกันเลยนะครับ พกเกียร์เดินหน้ามาได้ เดือขั้นพันลมนี่เป็นเครื่อง 7C คือ 7D อ๋อเป็น 7C นะโอเค เครื่อง 7C ครับผม185 แรงม้านะครับไม่มีโบ ยังเปิดคางให้หน้าเบื้องเกียร์ก็ได้ช่องเบรกทิฟฟี่ เครื่องดีนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูเกียร์ครับ รถขับได้วิ่งได้ใช้งานได้ปกตินะครับผม เดี๋ยว โอเค โอเคเดี๋ยวผมเดินไปดูเกียร์ก่อนครับผม ส่วนมากคลิปจะไม่มีตัดต่อนะครับผมจะรีวิวกันสดๆเลยนะครับผม อ๋อเป็น6เกียร์เดินหน้านะครับเป็น HO ครับผม HO 6เกียร์เดินหน้าครับ7เกียร์ถอย8เกียร์ว่างนะครับ โอเค เดี๋ยวหลังจากที่เรารีวิวแล้วเราก็จะให้ช่างฟิลิป เก็บคันนี้นะครับจะไปรีวิวคันนั้นต่อนะครับผม ก็สรุปนะครับลูกค้าท่านใดสนใจรถบัส9เมตรไม่เกิน10เมตรรถบัสพัดลมชั้น คืบนะครับผมพร้อมใช้งานเครื่องเสียงดังนะครับผมคันนี้ ราคาผมขอสงวนลิขสิทธิ์ได้ไหมครับผมเพราะว่า มันเป็นหอกสองคมจริง ๆ ครับผม บางทีผมก็จะบอกอยากบอกราคาลูกค้านะครับ พอบอกไปแล้วผมหาซื้อยากครับผม เวลาผมซื้อเข้าเนี่ยยากจริง ๆ ถ้าลูกค้าเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจจริง ๆ เรื่องราคานะครับ รบกวน add ไลน์เข้ามาสอบถามส่วนตัวกับผมเลย หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามโดยตรงเลยนะครับ ผมไม่เป็นไรครับ ซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรโทรมาสอบถามผมได้นะครับ ไม่มีปัญหาเรื่องราคา นะครับ ผมจะไม่ลงราคานะครับ ผมถ้าลูกค้าท่านใดสนใจหรือว่าอยากทราบราคาจริง ๆ โทรมาหาผมได้นะครับ ผมแต่ว่ารถออกจากร้านมาวินเชียงกงเนี่ยคือไม่แพงแน่นอนครับ ไม่แพงแน่นอน เอกสารชุดโอนเรียบร้อยแน่นอนนะครับ ผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ถ้าคิดจะซื้อคิดจะขายก็คิดถึงมาวินเซียงกงด้วยนะครับผมรับซื้อขายทั่วไทย ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ไปเจอกันคลิปหน้าครับ